สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ เจาะลึกข้อมูลแบบเข้มข้นกันอีกครั้ง วันนี้เปิดมาก็ต้องร้องว้าวเลยค่ะ กับผลประกอบการล่าสุดของ Apple Q3 ปี 2025 ตัวเลขรายได้นี่พุ่งไปถึง 94.0 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ กำไรต่อหุ้นก็ทำสถิติใหม่ไปเลยที่ 1.57 ดอลลาร์ โห
ครับ ตัวเลขออกมาสวยมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตัวเลขสวย ๆ แบบนี้ เบื้องหลังมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานนี้กันค่ะ เพื่อกลั่นเอาเฉพาะข้อมูลสำคัญสำคัญออกมาดูว่า อะไรคือเครื่องยนต์หลัก แล้วก็มีความท้าทายอะไรที่ Apple กำลังเจออยู่บ้าง
ใช่ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ กลั่นกรองสาระสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลย ทั้งจุดแข็ง โอกาสและก็ความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูนะครับ จะได้เข้าใจภาพรวมจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขผิวเผิน
ค่ะ เริ่มกันที่ความสำเร็จก่อนเลยนะคะ พระเอกตลอดกาล iPhone อย่างแรงไม่ตกเลย ทำรายได้ไปตั้ง 44.6 พันล้าน โตขึ้น 13%เทียบปีก่อนหน้า
อือฮึ
ส่วนหนึ่งก็เพราะ iPhone 16 นี่แหละค่ะ แล้วก็เพิ่งฉลองส่งมอบเครื่องที่ 3,000 ล้านไปหมาดๆ สุดยอดเลย
ครับ iPhone นี่ยังเป็นหัวจักรสำคัญจริง
แล้วที่น่าจับตามากๆ ไม่แพ้กันเลยคือธุรกิจ Services ค่ะ ทำรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์อีกแล้ว แตะ 27.4 พันล้าน โต 13%เท่า iPhone เลยนะคะ
ๆ ครับผม
แถมกำไรขั้นต้นตรงเนี้ยสูงมากถึง 75.6%เลยนะคะ
โห 75.6%นี่สูงลิ่วเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ Services คิดเป็นเกือบ 30%ของรายได้รวมทั้งหมดแล้ว ที่สำคัญคือผู้ใช้บริการแบบจ่ายเงินทะลุ 1,000 ล้านรายไปแล้วค่ะ
ตัวเลขกำไรขั้นต้น 75.6%นี้น่าทึ่งมากครับ มันสะท้อนว่าธุรกิจบริการนี่แทบจะเป็นกำไรล้วนๆเลยที่สร้างบนฐานฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันความสามารถในการทำกำไรสูงขนาดนี้เนี่ยก็ทำให้มันกลายเป็นเป้าสายตาของหน่วยงานกำกับดูแลได้เหมือนกันนะครับ ที่อาจจะมองว่า Apple คิดค่าธรรมเนียมสูงไปหรือเปล่า โดยเฉพาะบน App Store
อ๋อ จริงด้วยค่ะ ประเด็นนี้น่าคิด แล้วก็มี Mac ที่กลับมาแรงเหมือนกัน ทำรายได้ 8.0 พันล้าน โต 15%อันนี้น่าจะเพราะชิป M4 ใน MacBook Air รุ่นใหม่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ น่าจะได้อานิสงส์จาก M4 MacBook Air ตัวใหม่นี่แหละครับ ที่ทำให้ยอดขาย Mac กลับมาคึกคักอีกครั้ง
ค่ะ แต่ในข่าวดีก็มีเรื่องที่ต้องจับตาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือไม่ใช่ทุกอย่างจะสดใสไปหมด กลุ่มผลิตภัณฑ์ iPad เนี่ย รายได้ลดลง 8%ส่วนกลุ่ม Wearables Home and Accessories พวก Apple Watch AirPods ก็ลดลง 9%
เอ้า ลดลงเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
ทาง Apple เขาชี้แจงว่าเป็นเพราะช่วงเดียวกันของปีก่อนมีการเปิดตัวสินค้าใหม่ เทียบกันปีต่อปีเลยดู drop ลงไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณหรือเปล่าว่าตลาดกลุ่มนี้เริ่มจะอิ่มตัวแล้ว
อืม ก็น่าคิดนะคะ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือเรื่องภาษีครับ
ภาษีเหรอคะ
ครับ คือผลประกอบการ Q3 ที่ดูดีเนี่ย ส่วนหนึ่งประมาณ 940 ล้านดอลลาร์ มาจากการที่ลูกค้าเร่งซื้อของก่อนที่ภาษีใหม่จะมีผลบังคับใช้ หรือที่เรียกว่าดึงอุปสงค์ล่วงหน้ามานะครับ
อ๋อ คนรีบซื้อก่อนภาษีขึ้นว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ แต่ในทางกลับกัน ไตรมาสนี้ Apple ก็มีค่าใช้จ่ายด้านภาษีโดยตรงไปแล้ว 800 ล้านดอลลาร์ แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มเป็น 1.1 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสหน้าอีก
โห ตัวเลขเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งตรงนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าผลประกอบการเองก็มีความเปราะบางเหมือนกันนะ ต่อปัจจัยภายนอกอย่างพวกกฎระเบียบหรือนโยบายภาษีพวกนี้
ตัวเลขภาษีนี่ดูซับซ้อนจังค่ะ สรุปแล้วมันกระทบกำไรจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนคะในไตรมาสนี้
ถ้าหากลบกันจริง ๆ ผลกระทบสุทธิจากเรื่องภาษีในไตรมาสนี้อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าการดึงอุปสงค์เข้ามามันก็ช่วยชดเชยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นไปได้ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่น่ากังวลมากกว่า คือแนวโน้มค่าใช้จ่ายภาษีที่มันจะสูงขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งอันนี้แหละอาจจะไปกดดันกำไรในไตรมาสต่อๆไปได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือ Q3 อาจจะยังโอเค แต่ Q ต่อไปต้องจับตาดูผลกระทบเรื่องภาษีให้ดี
ใช่เลยครับ
ทีนี้ลองมาดูที่กลยุทธ์หลักของ Apple กันบ้างค่ะ จุดเด่นที่ใครๆก็พูดถึงเลยคือ Walled Garden หรือระบบนิเวศปิดที่แข็งแกร่งมากๆของเขา
ใช่ครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยการเชื่อมโยงฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ แล้วก็บริการเข้าด้วยกันแบบเหนียวแน่นสุดๆ ทำให้ลูกค้าที่เข้ามาแล้วเนี่ย ออกยากครับ เกิดความภักดีต่อแบรนด์สูง เปลี่ยนไปใช้ค่ายอื่นก็ลำบาก มันคือฐานสำคัญที่ทำให้ธุรกิจ Services โตได้เรื่อยๆ เพราะ Apple ควบคุมประสบการณ์ผู้ใช้ได้เกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ แล้วเรื่อง AI ที่กำลังฮิตๆกันอยู่ตอนนี้ Apple ก็มีกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะคะ เรียกว่า Apple Intelligence ดูเหมือนจะเน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวมากๆ ประมวลผลบนเครื่องเป็นหลัก แล้วก็เลือกจับมือกับพันธมิตรอย่าง OpenAI แทนที่จะทุ่มสร้าง LLM หรือแบบจำลองภาษาขนาดใหญ่เองทั้งหมด อันนี้มองยังไงคะ
ประเด็นนี้ผมว่าฉลาดทีเดียวครับ คือกลยุทธ์นี้มันช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็ภาระการลงทุนมหาศาลในการพัฒนา AI ของตัวเอง เหมือนที่คู่แข่งหลาย ๆ รายกำลังทำอยู่ และเขาไปเน้นเก็บรายได้ทางอ้อมแทนจากการแบ่งค่าสมาชิกบริการพรีเมียมของพันธมิตร ดูเหมือนจะเป็นแนวทางที่แบบว่าความเสี่ยงต่ำกว่า แต่ก็หวังผลตอบแทนได้เหมือนกัน
อืม เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดจริง ๆ ค่ะ แต่ถึงจะมีจุดแข็งเยอะแยะ ความเสี่ยงก็น่ากังวลไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ถ้ามองภาพกว้างขึ้น ความเสี่ยงใหญ่ที่ต้องจับตามาก ๆ เลยก็คือปัญหาจีน
จีนเหรอคะ
ครับ Apple พึ่งพาจีนหนักมาก ทั้งในแง่ฐานการผลิต คือเกิน 95%อยู่ที่นั่น แล้วก็ยอดขายด้วย ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนถึง 19%ของรายได้รวมในปี
2023 ทีนี้พอมีความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับจีน มีข้อจำกัดการใช้ iPhone ในหน่วยงานรัฐของจีน หรือการโดนตรวจสอบเรื่องผูกขาด App Store อีก ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความเสี่ยงที่แบบว่ารอวันปะทุได้เลยครับ
โห พึ่งพาทั้งผลิตทั้งขายเยอะขนาดนี้ น่ากังวลจริง ๆ ค่ะ เห็นว่า Apple ก็พยายามกระจายฐานการผลิตอินเดียเวียดนามมากขึ้น เรื่องนี้จะช่วยลดความเสี่ยงได้จริงไหมคะ หรือจะไปเจอปัญหาใหม่เรื่องต้นทุนกับคุณภาพแทน
เป็นคำถามที่ดีครับ การกระจายฐานผลิตเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นแหละครับ เพื่อลดความเสี่ยงจากจีน แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีความท้าทายสูงมาก ทั้งเรื่องการควบคุมคุณภาพให้ได้มาตรฐานเดิมเป๊ะๆ แล้วก็เรื่องต้นทุนการผลิตที่อาจจะสูงขึ้นในระยะสั้น เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและความเชี่ยวชาญของ supply chain ในจีนที่เขาสั่งสมมานานมากๆ ซึ่งเคยสร้างกำไรมหาศาลให้ Apple มาตลอด
อืม ก็คือลดความเสี่ยงเรื่องจีน แต่ก็อาจจะต้องแลกกับต้นทุนหรือคุณภาพที่เปลี่ยนไปบ้าง
ใช่ครับ เป็นโจทย์ที่ต้องบริหารจัดการให้ดีมาก ๆ อีกความเสี่ยงสำคัญก็คือเรื่องกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นครับ โดยเฉพาะกฎหมาย DMA หรือ Digital Markets Act ของสหภาพยุโรป
อ๋อ DMA ที่บังคับให้แพลตฟอร์มใหญ่ ๆ ต้องเปิดระบบมากขึ้น
ใช่เลยครับ ที่บังคับให้ Apple ต้องเปิดระบบให้คู่แข่งเข้ามาเชื่อมต่อหรือแข่งขันได้มากขึ้น ถ้าแนวทางกฎหมายแบบนี้ถูกนำไปใช้ในตลาดสำคัญอื่น ๆ ทั่วโลกอีกเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะครับ ต่อรายได้มหาศาลจากธุรกิจ Services ที่เคยอยู่ในระบบปิดของตัวเองมาตลอด
ฟังดูแล้วภาพรวมคือ Apple ยังแข็งแกร่งมาก ๆ ใน Q3 นะคะ โดยเฉพาะพลังจาก iPhone Mac แล้วก็ Services แต่ก็มีเมฆหมอกของความท้าทายรออยู่ข้างหน้าเหมือนกัน ทั้งเรื่องภาษี ความเสี่ยงใหญ่ในจีน แล้วก็แรงกดดันด้านกฎระเบียบ
ถูกต้องครับ กลยุทธ์ AI ที่เน้นความเป็นส่วนตัวกับความแข็งแกร่งของ Services ยังเป็นจุดเด่นมาก ๆ แต่การพึ่งพาจีนอย่างหนัก แล้วก็การบริหารเรื่องการกระจายฐานการผลิตให้สมดุลเนี่ยยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ Apple ต้องรับมืออย่างระมัดระวังที่สุดครับ
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ คำถามทิ้งท้ายที่อยากฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ในยุคที่กฎระเบียบเข้มข้น การเมืองระหว่างประเทศก็ผันผวนขนาดนี้ Apple จะหาจุดสมดุลได้ยังไงคะ ระหว่างการรักษาการควบคุมระบบนิเวศที่ทำกำไรมหาศาล กับการต้องยอมเปิดกว้างมากขึ้นตามแรงกดดัน แล้วก็ระหว่างการลดความเสี่ยงด้วยการย้ายฐานการผลิต กับต้นทุนและประสิทธิภาพที่อาจจะต้องแลกมา นี่คือความท้าทายที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ The Deep Dive แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ